ขอเชิญพบกับประติมากรรม และศิลปะอันทรงคุณค่า ที่ถูกสร้างสรรค์มาด้วยอัตลักษณ์ของความเป็นจังหวัดกระบี่ ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้า ริมเขื่อน สวนสาธารณะ กระบี่จะมีประติมากรรมสุดเจ๋ง เรียงรายให้คุณได้เห็นตลอดการเดินทาง เพราะที่นี่ให้ความสำคัญกับศิลปะเป็นอย่างยิ่ง นำเสนอผลงานอันทรงคุณค่าของศิลปะ เพื่อสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม
สำหรับส่วนตัวผมนะครับ เป็นคนกระบี่ที่ชื่นชอบงานศิลปะครับ รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากครับ ที่กระบี่อะครับมีงานศิลปะอยู่ในตามจุดสำคัญต่างๆ ในการเดินทางไปท่องเที่ยวครับ
ประติมากรรมต่างๆที่ผมเคยไปถ่ายรูปแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์แนะนำการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่เนี่ยประติมากรรมเหล่านี้มันสวยแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว
ประติมากรรมเหล่านี้ในมุมมองของผมเนี่ยนอกจากสวยงามแล้วเนี่ยครับก็ยังมีประโยชน์ในการนัดพบอีกด้วยครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดกระบี่ด้วยการใช้ผลงานศิลปะด้วยครับ
ผมเป็นบล็อกเกอร์ที่อยากจะแนะนำอยากจะรีวิวผมก็แค่หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็เขียนเล่าเรื่องราวความสวยงามมันก็เกิดขึ้นได้ทันที
กระบี่เนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสร้างผลงานศิลปะตามจุดแลนด์มาร์คต่างๆ ซึ่งในฐานะของคนกระบี่เนี่ยครับผมรู้สึกภูมิใจมากๆครับ
อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวกระบี่กันเยอะๆนะครับพร้อมที่จะมาเที่ยวเมื่อไหร่ก็เชิญเลยนะครับกระบี่ต้อนรับเสมอครับ